วันนี้มายมีเรื่องมาเล่าครับ เกี่ยวกับยาวิเศษในอดีต ความเชื่อและการกินศพมนุษย์ สิ่งหนึ่งที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะครับ คือโรคภัยไข้เจ็บและความตาย ถ้าในอดีตนะครับ ยุคที่ความรู้ยังไม่ทั่วถึง ผสมกับความเชื่อ ประกอบกับมนุษย์เราก็ไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย เราเลยจับนั่นผสมนี่ โดยหวังว่ามันจะสามารถรักษาโรคให้เราได้ ซึ่งบางอย่างก็ดีครับ บางอย่างก็ไม่ดี ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างก็เอาเป็นประเทศไทยก็แล้วกัน เราจะมียาบำรุงกำลังอย่างม้ากระทืบโลง นาลีลำพึง โดไม่รู้ล้ม กำลังเสือโคร่ง อะไรก็ไม่รู้อีกมากมายอะครับ หรือว่าถ้าย้อนกลับไปอีกในสมัยพุทธกาล ก็จะมีการเดินยาด้วยการหมักฉี่วัว กับเครื่องสมุนไพรต่างๆ อย่างลูกสมอ เรียกว่ามีอะไรที่พอจะทำเป็นยาได้ ก็ใช้ไปก่อนดีกว่าไม่มี ถ้าสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปมันยังแปลกไม่พอ แอดมายขอพาคุณย้อนไปในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ยุคที่มีความเชื่อกันว่า การกินศพมนุษย์จะช่วยรักษาโรคแต่ละส่วนของอวัยวะก็จะนำไปปรุงเป็นยาสูตรต่างๆ มีทั้งกินทั้งทาในหลอดเดียวกัน อย่างแรกที่มายจะพูดถึงนะครับ คือโอสถทิพย์ในยุคพระเจ้าชาร์ลที่สอง พระองค์ทรงซื้อสูตรยาวิเศษนี้มาจากอาจารย์ศัลยแพทย์ในลอนดอน ซึ่งเขาก็ขายให้พระองค์นะครับ ด้วยราคา หกพัน ปอนด์ ในสมัยนั้นนะถือว่าเยอะมากๆนะ แต่ถ้าว่าสูตรยานี้ไม่ใช่สูตรยาธรรมดา เพราะมันต้องผสมกะโหลกมนุษย์บดลงไปในตัวยา คุณฟังไม่ผิดนะครับ ผสมกะโหลกมนุษย์ เขาอ้างกันว่ายาตัวนี้สามารถรักษาโรคได้ครอบจักรวาล แถมมันยังได้รับความนิยมอย่างมากมาย จนมีการซื้อขายอย่างต่อเนื่อง แล้วพอเวลาผ่านไปไม่นาน ก็มีคนปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า ไอการกินกะโหลกมนุษย์บดเนี่ย มันน่าจะยากเกินไปหน่อย นายทอมัสวิลลิส เลยอัปเกรดสูตรด้วยการผสมช็อกโกแลตลงไป เค ขอบคุณนะ สูตรยาวิเศษต่อมาก็โหดไม่แพ้กันครับ อันที่แล้วกะโหลกมนุษย์ใช่ไหม คราวนี้สมองมนุษย์ครับ คนที่คิดสูตรยาคือคุณหมอชาวอังกฤษกับนักเคมีชาวเยอรมัน ทั้งคู่ระบุไว้ว่าเมื่อได้สมองของชายหนุ่มที่เพิ่งตายมาหมาดๆ ก็เอามาบดให้ละเอียดจนเป็นเนื้อครีม เกลียดตัวเองว่าจินตนาการสูงเกินน่ะ ผมนึกถึงสมองแบบบดเหมือนเค้กแล้วเป็นครีมข้นขาวๆเหลืองๆอ่ะ โอ้ย หลังจากบดเสร็จนะครับ เขาก็จะนำไปผสมกับเหล้าองุ่นแล้วก็ขี้ม้า หลังจากนั้นก็หมักไว้อีกหกเดือน พอครบกำหนด นักเคมีชาวเยอรมันก็จะนำมากลั่น แล้วแต่งกลิ่นด้วยลาเวนเดอร์ กลิ่นดอกไม้ต่างๆ อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็ควรจะแต่งกลิ่นนะ สมองบด ใส่ขี้ใส่องุ่นแล้วหมักไปอีกหกเดือนน่ะ อืม แอดไมล์ก็เลยแบบ โอ้ย ลองจินตนาการกลิ่นดูนะครับ มันก็เอาเถอะ ทั้งสองท่านยังบอกใบ้เอาบุญนะครับ เขาให้เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยไว้ว่า ถ้าไม่สะดวกจะหาสมองของเด็กหนุ่มอ่ะ จะใช้ศพก็ได้ แล้วก็นำศพทางล่างนะครับ มาสับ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 ตาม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 ให้ละเอียด แล้วก็ไม่หมักเหมือนเดิม อืม โอเค ยาวิเศษตำรับต่อมาเหงื่อของนักโทษประหารชีวิตนายยอร์ชทอมสันได้คิดสูตรยารักษาโรคริดสีดวงด้วยเหงื่อของคนใกล้ตายวิธีการก็ง่ายๆครับนายยอร์ชจะไปตีซี้กับผู้คุมบางครั้งก็อาจจะให้เงินแล้วก็บอกให้ผู้คุมอ่ะเก็บเหงื่อใส่ขวดแก้วก่อนที่จะประหารชีวิตนะครับนักโทษก็จะกลัวเหงื่อแตกผู้คุมก็จะเอาไอ้ขวดแก้วนี่แหละไปลองเหงื่อเอาไว้พอหลังจากนั้นก็เอาไปส่งให้นายยอชและพอความเชื่อแบบนี้เริ่มขยายไปเรื่อยๆนะครับผู้ป่วยที่เป็นโรคริดสีดวงบางคนน่ะก็จะมายืนอยู่หน้าตะแลงแกงแล้วก็จับมือนักโทษที่ชุ่มเหงื่อมันลูบไล้ที่น้องลิซซี่ในปัจจุบันเรามีโลชั่นทาผิวใช่ไหมครับในอดีตโลชั่นมันทำได้มากกว่าแค่ทาผิวนะสิเพราะว่าโลชั่นที่ผมกำลังจะพูดถึงอ่ะมันทำมาจากไขมันมนุษย์เขาเชื่อกันว่าไขมันมนุษย์อ่ะสามารถช่วยแก้โรคไขข้อกระดูกตะคริวชาตามเนื้อตามตัวชาตามเส้นประสาทซึ่งไขมันมนุษย์ก็ไม่ได้หายากเย็นอะไรครับหาจากศพไม่ก็พวกลานประหารนี่แหละโดยเมื่อผู้คุมประหารนักโทษนะครับในวันต่อมาเขาก็จะเอานักโทษอ่ะมาสับเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาออกมาขายผมนึกภาพอีกแล้วแบบมีหัวมนุษย์วางแขนขามาวางอยู่บนโต๊ะแบบเล่เข้ามาเล่เข้ามาหัวสดๆหัวร้อนๆสมองอุ่นๆเลยจ้าเพิ่งตายเมื่อวานเลย โอ้โหไม่น่าจินตนาการเลยกูแล้วถ้าหากคุณมีความเชื่อว่าการกินมนุษย์อ่ะทำให้เพิ่มกำลังวังชาแล้วอะไรล่ะคือจุดสูงสุดของความแข็งแกร่งถ้าไม่ใช่กลาดิเอเตอร์เขายังเชื่อกันอีกว่าขุมพลังของร่างกายมาจากตับเพราะมันมีขนาดใหญ่ที่สุดและบรรจุเลือดจำนวนมากตับเลยกลายเป็นอวัยวะที่มีค่าบางครั้งก่อนที่จะชำแหละศพมาขายนะครับคนที่อาจจะไม่ได้มีเงินมากมายก็ถึงขั้นไปดูดกินเลือดสดๆจากบาดแผลของกลาดิเอเตอร์เพราะเลือดจากนักรบผู้แข็งแกร่งคือยาบำรุงกำลังชั้นดีแอดมายว่าที่มีความเชื่อเรื่องการกินมนุษย์อ่ะจะสามารถรักษาโรคนั่นนี่นู่นหรือทำให้แข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นน่ะมันน่าจะโยงกับความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณนะครับประมาณว่ามนุษย์อ่ะมีอะไรบางอย่างที่มากกว่าเนื้อหนังมังสาแล้วก็มากกว่าสัตว์ปกติผสมกับบางช่วงเวลาตอนนั้นนะครับอาจจะมีการขาดแคลนอาหารอย่างหนักทำให้เกิดการกินกันเองพอกินไปกินมามันคงจะติดใจอ่ะแบบเนื้อมนุษย์อร่อยจังว่าขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกรุณากดไลค์กดซับกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปยิ่งกดไลค์ยิ่งทิ้งคอมเมนต์น่ะมันช่วยดันช่องขอบคุณมากๆครับ